สวัสดีครับ แปลงทดลองปลูกข้าว CP 888กำลังออกรวง สวยแล้วครับ รวงงามๆ สวยๆ ข้าวไม่ไวแสงนะครับ อายุ 120 วัน แปลงนี้ได้100 วันแล้วครับ100 กว่าๆนิดนึง สวยๆ เปิดรับออเดอร์แล้วครับ เก็บเกี่ยว ปลายเดือนตุลา63นี้แล้วครับ เปิดรับออเดอร์ได้แล้วครับ แบ่งให้ราคาถูกๆครับผม สนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะครับผม ข้าวไม่ไวแสงปลูกได้ทั้งนาปีทั้งนาปังครับ คืนนี้ฝนตกแรงไปหน่อย มีล้มบ้างครับเป็นจุด แต่ก็ เล็กน้อยครับไม่เสียหายครับผม เพราะว่าข้าว เหลืองอ่อนแล้วครับ ไม่เกินอีก 15 วัน ถ้าฝนไม่มาก็เก็บเกี่ยวได้ครับ รอรับออเดอร์ครับผม แปลงสวยครับ ข้าวสวยๆ เหลืองมากแล้ว มีนกลงบ้างครับแต่ไม่เสียหายครับ เล็กน้อยเล็กน้อย รวงใหญ่ครับ คืบกว่า สนใจ inbox เข้ามาครับผม